สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโบในวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ สำหรับภาษาไทยป .หก ในวันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องการเขียนเล่าเรื่องจากภาพค่ะ การเขียนเล่าเรื่องจากภาพคืออะไร การเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะ ก็เป็นการใช้จินตนาการของเราแต่ละคนนะคะ ร่วมกับประสบการณ์ โดยนำรายละเอียดต่างๆจากภาพเป็นพื้นฐานในการจินตนาการนะคะ เพื่อเขียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือให้ความสนุกเพลิดเพลินแก่ผู้อ่าน และในการเขียนนะคะจะต้องเรียบเรียงเรื่องราวให้มีความสัมพันธ์กันตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ขั้นตอนการเขียนนะคะก็ไม่ยากเลย ขั้นตอนการเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะ อันดับแรก นักเรียนจะต้องสังเกตสิ่งที่มีอยู่ในภาพโดยละเอียด มองให้ชัดเจนนะคะ เก็บรายละเอียดในภาพว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่น และอะไรที่เป็นส่วนประกอบรองลงมานะคะ อันดับที่สอง นำสิ่งที่อยู่ในภาพมาเชื่อมโยงกับความคิด ความรู้สึก และจินตนาการของเราให้เป็นเรื่องอันเดียวกัน ขั้นตอนที่สาม หากนักเรียนคนไหนยังเขียนไม่คล่อง หรือเพิ่งเริ่มฝึกเขียนนะคะ ครูก็แนะนำให้เราเขียนแผนภาพความคิด แล้วก็ หรือที่เราเรียกว่า mind mapping นะคะ แล้วก็นำใจความสำคัญนะคะ ไว้ตรงกลาง แล้วจากนั้นก็แตกแขนงออกไปนะคะว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับประเด็นใดในใจความสำคัญนั้นนะคะ และต่อมานะคะ ในใจความสำคัญนะคะ แล้วก็ในส่วนประกอบของ mind mapping เรานะคะ เราก็ฝึกแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพนะคะ แต่งเป็นหลายๆประโยค แล้วหลังจากนั้นเพื่อที่ว่าในขั้นตอนต่อไปเราจะได้เรียบเรียงความคิดให้ต่อเนื่องเป็นเรื่องราวอันเดียวกัน โดยวิธีการก็คือนำประโยคสั้นๆเหล่านั้นนะคะ ที่เราแต่งไว้มาเชื่อมโดยใช้คำเชื่อมสันธานและก็บุพบทนะคะ ให้ต่อเนื่องสอดคล้องกัน สุดท้ายขั้นตอนที่ห้าเราก็จะสรุปแนวคิด แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องนะคะ การตั้งชื่อเรื่องนะคะ ให้นักเรียนตั้งให้สั้น กระชับ แล้วก็ชัดเจนนะคะ ให้คนอ่านอ่านชื่อเรื่องปุ๊บ แล้วรู้เลยว่าเรื่องที่จะเขียนเนื้อหาที่จะได้อ่านต่อไปนี้นะคะ มันเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับเทคนิคการเขียนนะคะว่าเขียนอย่างไรให้ได้คะแนนเนาะ การเขียนอย่างไรให้ได้คะแนนนะคะ ถ้า ตามปกติเนาะเราป .หก เราต้องสอบ โอเน็ต ใช่ไหมแต่เนื่องในสถานเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปีนี้นะคะเราก็ไม่ได้มีการสอบ โอเน็ต และ สำหรับเทคนิคนี้นะคะก็เป็นเทคนิคการเขียนคำตอบอย่างไรให้ได้คะแนนจากสทศหรือหน่วยงานที่จัดสอบ โอเน็ต นะคะ ในกรณีนี้นะคะเราก็นำมาใช้เพื่อที่ว่า จะเขียนอย่างไรให้ได้คะแนนจากครูโบนั่นเองนะคะอ่ะการเขียนเล่าเรื่องนะคะให้นำเสนอแนวคิดสำคัญที่สอดคล้องกับภาพเชื่อมโยงความคิดต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะคะไม่วกวนซ้ำไปซ้ำมา ข้อสองใช้ถ้อยคำสำนวนให้ถูกต้องตรงตามความหมายแล้วก็เขียนโดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานนะคะหรือภาษากลางภาษาถิ่นภาคกลางไม่ใช้ภาษาอีสานในการเขียนนะคะ ต่อไปข้อสามเขียนสะกดคำใช้เครื่องหมายไมยมุกให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ใช้อักษรย่อยกเว้นพศและคศ และระวังเรื่องการเขียนเว้นวรรคตอนให้ดีนะคะอย่าเว้นวรรคตอนผิดหรือ บางคนเนี่ยลืมไม่มีการเว้นวรรคตอนเลยเขียนยาวต่อกันเป็นพืชเลยแบบนั้นก็ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะไม่เขียนเป็นบทร้อยกรองหรือคำกลอนรวมไปถึงบางคนคิดคำตอบไม่ออกก็เขียนเป็นเนื้อเพลงส่งแบบนี้ไม่ได้นะคะไม่ถูกต้อง ต่อไปข้อห้าเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายและรักษาความสะอาดของหน้ากระดาษอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะบางคน เขียน เขียนดีเนื้อหาดีแต่ลายมือครูอ่านไม่ออกหรือคนตรวจเนี่ยอ่านไม่ออกก็จะทำให้ ผู้อ่านปวดหัวแล้วก็บางคำเขาก็ไม่ใส่ใจแล้วก็มองข้ามเนื้อหาของเราไปนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะเกณฑ์การให้คะแนน ดูนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆส่วนแรกเขียนตรงตามคำสั่งไหมความยาวตามคำสั่งหรือเปล่านะคะแล้วก็การเขียนเล่าเรื่องมีการเล่าเรื่องเหตุการณ์พฤติกรรมหรือความรู้สึกทั้งหมดหรือไม่นะคะ ข้อสาม อันนี้เป็นส่วนของเนื้อหานะคะนำเสนอแนวคิดสำคัญของภาพได้ แล้วก็เรียงลำดับความคิดเชื่อมโยงต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกัน ในส่วนของภาษานะคะส่วนที่สามการสะกดคำใช้เครื่องหมายเว้นวรรคตอนถูกต้องหรือไม่นะคะ การใช้ถ้อยคำสำนวนถูกต้องตรงตามความหมายทั้งความหมายตรงและความหมายแฝงไม่ใช้ภาษาถิ่นหรือ คำภาษาอังกฤษโดยไม่จำเป็น ในการเขียนประโยคนะคะเขียนประโยคที่สมบูรณ์สื่อความได้เรียงลำดับคำวางส่วนขยายในประโยคได้ถูกต้อง เว้นวรรคตอนก็ต้องเว้น ให้ถูกต้องตามความหมายนะคะไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไม่ทำให้คนอ่านต้องอ่านทวนซ้ำหลายครั้ง นะ สำหรับวันนี้นะครูก็มีแบบฝึกมาให้พวกเราทำนะคะ ให้เราลองฝึกแต่งเรื่องจากภาพ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในภาพนี้ ขั้นตอนนะคะง่ายๆ เราลองสังเกตดูว่า ในภาพนี้มีอะไรที่เป็นส่วนเด่นที่สุดเลยในภาพ เด่นที่สุดเลยนักเรียนเห็นนักเรียนใช่ไหมคะภาพนักเรียน มีผู้ปกครองเยอะแยะเลย แล้วก็มีตำรวจจราจร ดูจากเหตุการณ์ในภาพน่าจะเป็นเวลาตอนเลิกเรียนที่มีผู้ปกครองมารับ แล้วก็มี คุณตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวกอยู่ที่หน้าโรงเรียนนั่นเอง ใจความสำคัญของเรื่องนะคะ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย การ เดินข้ามถนนตรงทางม้าลายนั่นเอง วิธีการเขียนนะคะ เราก็เขียนเริ่มจาก การเดินทางข้ามถนนตรงทางม้าลายมีประโยชน์อย่างไรนะคะ และ เขียนรวมไปถึงว่าถ้าหากเราไม่เดินข้ามถนนตรงทางม้าลายเราต้อง อ่ะยืนรออยู่นานเห็นไหมอ่ะนี่ก็เป็นผลเสียของการไม่เดิน ข้ามถนนตรงทางม้าลายอ่ะเราสามารถเขียนได้อย่างหลากหลายแต่ต้องไม่ลืมใจความสำคัญก็คือการเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายซึ่งต้องมีนะคะ อ่ะ งานวันนี้นะคะก็คือการเขียนภาพนี้นะคะให้นักเรียนเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะโดยมีความยาวกำหนดให้ สี่บรรทัดนะคะตั้งแต่สี่ถึงเจ็ดบรรทัดนะคะไม่ต่ำกว่าสี่และไม่เกินเจ็ดบรรทัด พร้อมกับตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับภาพด้วยนะคะ วิธีการส่งงานนักเรียนจะส่งโดยการ พิมพ์นะคะอ่ะเอาง่ายๆเลยให้นักเรียนพิมพ์ตอบมาในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ โดยความยาวสี่บรรทัดนะคะในช่องคอมเมนต์ในกลุ่มนี้หรือนักเรียนจะสะดวกเขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะแล้วถ่ายรูปแนบส่งมาได้เลยค่ะเอาตามสะดวกนักเรียนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ